บุคคลสองคนเนี่ยทำกรรมเหมือนกันแต่ได้รับผลไม่เหมือนกันเพราะเหตุอะไร พระองค์กำลังอธิบายเรื่องนี้นะ ว่ากรรมอย่างหนึ่งเนี่ยบุคคลทำแม้น้อยนิดก็ไปนรก นะแต่กรรมน้อยนิดเหมือนกันอย่างนั้น กับอีกบุคคลหนึ่งที่กระทำกลับไม่ไป ทำให้เขาไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเพราะเหตุอะไร พระองค์จึงอุปมาเปรียบเหมือนการใส่ก้อนเกลือลงไปในแก้วน้ำน้ำในแก้วเค็มนะแต่ถ้าใส่เกลือปริมาณเท่ากันลงไปในแม่น้ำคงคาแม่น้ำคงคาไม่เค็ม เพราะเหตุอะไร เพราะเหตุแห่งการกระทำของคนคนนั้นเนี่ยนะการกระทำผิดแม้น้อยนิดถ้าบุคคลคนนั้นไม่เคยอบรมกายอบรมวาจาอบรมจิต นะไม่เคยสั่งสมสุตตะมานี่ แม้นิดเดียวก็ไปนรกได้แล้ว แต่การกระทำอย่างเดียวกันกับบุคคลที่เคยอบรมกายวาจาจิตมาเป็นอย่างดี นะจะเปรียบเหมือนใส่เกลือในแม่น้ำคงคากรรมอันนั้นไม่สามารถนำพาเข้าไปนรกได้ นี่พระองค์กำลังเปรียบตรงนี้นะ ไม่ใช่ให้ทำบุญแล้วหนีบาปหนีบาปไปเรื่อยๆไม่หมด โยมทำบุญ นะก็ต้องถามอีกว่าบุญนั้นเป็นบุญแบบไหน บุญที่จะส่งผลในปัจจุบันทันทีนั้นคือการทำสมาธิ8ระดับ ไม่ใช่เร่งทำทานเข้าไปทำทานเข้าไปทำทานก็ไปเจอวางจิตแบบไหนอีกจริงไหม โอ้โหกี่ชั้นกี่แบบโยมนะ นั้นทำทานได้อยู่นะไม่ใช่ไม่ได้นะแต่ก็ยังไม่หลุดพ้น นะ หมดบุญตรงนี้ไปเจอบาปที่ทำไว้ยังวนอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยที่พระเจ้าบอกสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ก็เป็นผู้ที่ต้องกลับมาคือกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้เข้ามาสู่สังสารวัฏเหมือนเดิม นะ นั้นวิธีเดียวที่ทำก็คือพระเจ้าให้สร้างกรรมไม่ดำไม่ขาว อันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม กรรมดำมีวิบากดำมีกรรมขาวมีวิบากขาวมีกรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวมี โยมสร้างกรรมขาวไปก็เหมือนกับสร้างกรรมดี ที่ทำไปเรื่อยๆได้ไม่ใช่ไม่ได้แต่กรรมดำยังอยู่นะ ไม่ได้หายไปไหน นะ หลักกรรมอย่างที่สี่ผู้เจ้าให้สร้างกรรมไม่ดำไม่ขาวอันมีวิบากไม่ดำไม่ขาวอันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม กรรมไม่ดำไม่ขาวที่เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมคืออริยอัฏฐังคิกมรรคคือมรรคมีองค์8อย่างเดียว นะ